ฝรั่งนี้นะครับพี่เป้ เออ เพราะว่าตอนนี้ วันนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ <coughs> ก็อีกวันหนึ่ง เออ พรุ่งนี้เล่น เล่นสุสิงห์บุรีครับ พรุ่งนี้เล่นสิงห์บุรี โอเคหนึ่งสอง สี่ อัน วัดบกแถว สวัสดีครับหายเหนื่อยยัง ที่วันนี้จ๋าถามว่าหายเหนื่อยไหมมันก็มันก็หายเหนื่อย นิดนึงอะแต่ว่า ถ้าผมมานอนแปลกที่ที่ไม่ใช่บ้านตัวเองหรือว่าที่ที่ไม่ค่อยเคยนอนมันก็จะนอนไม่ค่อยหลับอย่างบ้านบ้านไม้มันก็นอนได้แต่ว่ามันผมยังไม่ค่อยชินไงแบบนอนไม่หลับเพราะว่า ห้องน้องไม้เขา ผ้าม่านแบบ เป็นผ้าม่านแบบไม่แสงเข้าได้อะแล้วมันผมเป็นคนที่แบบเวลามันสว่างสว่างแล้วผมนอนไม่ค่อยหลับ อย่างถ้าแบบนาวา อย่างที่ผมไปนอนที่ ล่าสุดที่ราชบุรีอะแถวแถวนครปฐมอะ ที่นอนแบบเดอะเวย์อะนอนที่ นอนที่เอ่อ ไหว้ครูอันนั้นอะอันนั้นหลับสนิทเลยหลับแบบหลับหลับลึกเลยอะ มันเป็นที่นอนสำหรับผมอะสำหรับผมอะมันเกี่ยวกับ สำหรับผมนะผมว่าการนอนอะมันเกี่ยวกับ ที่นอนสถานที่ที่เรานอน แล้วก็หมอนด้วยนะหมอนผ้าห่มอะไรเงี้ยเหมือนเมื่อก่อนผมเป็นคนนอนแบบ ติดหมอนข้างอะต้องต้องแบบ ถ้าแบบไม่นอนบางคนเขาชอบนอนหงายอย่างเงี้ยบางทีติดหมอนข้างต้อง ต้องกอดหมอนข้างกอดหมอนข้างอะแต่พอ มาช่วงหลังๆผม เริ่มติด เริ่ม <coughs> เริ่มติดเริ่มติดผ้าเน่าเริ่มติดอ่า หมอนไอ้แบบเป็นตุ๊กตาตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยแบบต้องกอดอะเพราะว่ามัน เหมือนเอามาแทนหมอนข้างได้อะไรเงี้ย แต่บางทีไปนอนแบบที่น่ากลัวๆบางทีไปนอนแบบ เข้าไปแล้วแบบ พวกฝ้าพวก พวกฝ้าพวกกำแพงอะแบบมีแบบ มีเนี่ยมีพวกสนิมมีน้ำไหลลงมาอย่างเงี้ยผมกลัว กลัวแบบบางทีเรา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 หลอนไปเองนะบางทีแบบ ผมเป็นคนผมเป็นคนขี้เดียจอะไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ได้กระแดะนะแต่ว่าผมเป็นคนขี้เดียจอะเวลาแบบ เหมือนสมมติว่า เราไปนอนที่ที่หนึ่งแล้วเหมือนประมาณว่าห้องน้ำอะแบบพวกอ่างล้างหน้าหรือว่าที่แปรงฟันมันมีพวกคราบดำๆหรือว่าอีตรงท่อมีอะไรดำๆหรือว่าเห็นอะไรดำๆอะไรเงี้ยผม ผมแบบไม่มันบอกไม่ถูกอะมันมันหยีๆอะ มันหยีๆให้ทุกคนนึกออกไหม เราเห็นบางทีแบบแปรงฟันอยู่แล้วแบบ ไอ้ที่ท่อแบบเอาแค่อ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้ามันรู้สึกแบบมันมีคราบเยอะๆดำๆเหลืองๆเนี้ยผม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 ขยงขยงเนี้ย แล้วเราไอ้อย่างที่นอนอะสมมติที่นอนอะบางทีเราผมนอนอะผมจะแบบ ชอบมองรอบๆก่อนชอบ ดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมจะมีหมอน <coughs> หมอนของตัวเองอะประจำตำแหน่งเลยอะคือหนึ่งลูก คือผมอะถ้านอนลูกอื่นอะสวัสดีครับยังพี่ตำรวจยังไม่ถึงครับ ผมอะใช้เวลานอนอะผมก็จะใช้แบบหมอนแบบ ที่เราใช้ประจำอะ มันจะมีลูกหนึ่ง คือผมไม่ชอบนอนหมอนสูง ไม่รู้ว่าใครนอนหมอนแบบไหนนะแต่ว่า ผมไม่ชอบนอนหมอนสูงผมว่า